อือหือ โอเคขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ผมเขตนะครับวันนี้ เกมเดิม เพิ่มเติมคือไม่ได้เล่นมานานเลย มา มาดูกัน ว่าจะเป็นยังไง อย่างไรอย่างไรอย่างไร มาท่านผู้ชม เตรียมตัวกันหรือยัง ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ห่างหายกันไม่นาน ผมเป็นคนขี้ลืมนะลืมอัดตลอดเลย ในช่วงนี้คนที่เรียนโรงเรียนเดียวกับผมเนี่ย ก็จะรู้นะครับ เราอยู่ป .สี่ ด้วยนะ ก็จะรู้นะครับว่าครูเขาสั่งงานมาเยอะมากเลย ผมก็เลยต้องทำ มา เก็บเก็บตังค์กันก่อน นี่นะครับ ผมก็มีสัตว์ใหม่เยอะเลย จากรอบที่แล้วนะ นี่ผมอยากขี่เจ้าแรดตัวนี้ไป ไป Let's go man อืมผมไม่มีเควสให้อ่านซะด้วย ทีนี้ไม่ทำอะไรอ่ะ อืม ฆ่าตัวตายเพื่อมาอ่านเคสนี้เนี่ย ให้ไปถึงไบโอม สองพัน เมตรภายใน ห้าสิบหก วินาที จะไป ไบโอม สองพัน เมตรอย่างนั้นเหรอ สองพันเมตรเนี่ยมันคือ ไบโอมย่อยนะครับ อย่าคิดอะไรเยอะ เพราะที่วิ่งเร็วที่สุดตอนนี้คงจะเป็นแรดนะ แรดและนกเฉย ว่าผมจะเปลี่ยนเป็นนกกระจอกเทศดี เทศก็น่าสน อ่าหนึ่ง quest แทบไม่ทันนะครับ ฮิปปี้โปเกมอน นี่ผมได้ฮิปปี้โปเกมอนมาแล้วครับ อืม ผมไปดูในยูทูบมานะ ตัวนี้ต้องใช้เทคนิคในการจับ ฮิปปี้โปเกมอนเนี่ย มันต้องใช้เทคนิคนะ ยำยำยำ ยำ ยำ มาครับมาครับ มันนี่คือ โอ้โห อืม กระโดดขี่หลังสัตว์ มีแค่สองตัวเท่านั้นนะครับที่ทำได้คือนกกระจอกเทศกับแรด ซึ่งตอนนี้ มันมีแรด แล้วก็ต้องอืม มันต้องเป็นแรดขั้นซุปเปอร์ชาร์จจริงๆ เออก็จะมีอันหนึ่งเป็นอันสามนะครับผมแปลไม่ออกเพราะว่ามันให้ทำอะไร แปลไม่ออกจริงๆ เออขออภัยด้วย งั้นผมจะขี่เป็นนกกระจอกเทศแล้วกัน นี่ฮิปปี้โปเตมัส นกกระจอกเทศ ผมขอเป็น นกกระจอกเทศอัศวิน ในแมป สวรรณา มา มันแมปสวรรณามาเหมาะกับนกกระจอกเทศไงล่ะ อุ้ยเกือบชนม้าลายไปแล้วเมื่อกี้ วิ่ง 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 วิ่งครับแล้วครับตอนนี้ นี่ ถ้าอย่างนี้ แสดงว่ามันต้องทำในจังเกิล พูดในนี้มันไม่ขึ้น นั่นไงจังเกิล ผมทำในฟอนต์หน้าไม่ได้ ท่านผู้ชม งั้นต้องทำในป่าดิบชื้นงั้นก็เชิญ ไป มาแล้วครับมาแล้ว นี่นกกระจอกเทศอย่างเท่ ที่ผมไม่ได้เล่นเกมนี้แล้วไม่ได้อัดคลิปเลยเนี่ย ไม่ใช่เพราะอะไร ผมหัวร้อนจับฮิปปี้ไม่ได้สักที แต่พอผมมาอัดคลิปเท่านั้นแหละ มันฮิปปี้มันรู้งานอ่ะ พอผมอัดคลิปมันก็เลยอ่อนให้ผมอ่ะ จริงๆแม่งขี่ยากกว่านี้นะ หลายเท่าเลยอ่ะ โอ้โห มา ตั้งตั้ง มาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว อือ อ๋อนี่คือ ใช้นกกระจอกเทศกระโดดข้ามสัตว์ เจ็ดตัว โอ้โหเพิ่งรู้ มาแล้วครับโอ้โหนกกระจอกเทศ ไปแล้วหนึ่ง ผมรู้ quest ท้ายแล้วมันให้ทำอะไร อืม ไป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  ตาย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  ปังปังปัง เออท่านผู้ชม ลืมไปนะเนี่ยว่าอัดคลิปอ่ะ อ่าเดี๋ยวผมจะเล่นตานี้แค่ตา สุดท้ายแล้วกันนะ สำหรับ สำหรับแมปนี้นะ ยังมีแมปหนึ่งที่ผมจะแนะนำ แนะนำเสนอ ระหว่างรอผมก็ไปเล่นไอ้นั่นด้วยแหละ ไป ไปกันท่านผู้ชม นี่ครับ นี่จรวดตัวนี้ นี่ไงแมปของไดโนเสาร์ ผมจับ T-REX มา จริงๆมีไดโนเสาร์เยอะขนาดนี้นะ มา จริงจริงจริง เสร็จไปแล้วหนึ่ง quest อย่ายุ่ง ไอ้ที ตกใจหมด ท่านผู้ชมผมตกใจหมดเลยนะไอ้ T-Rex เนี่ย เหลือแค่ให้ขี่ไทรเซราทอปส์สิบเอ็ดตัว ว่าจะขี่ไหวไหมเนี่ย งำเนี่ย แรปเตอร์มา แรปเตอร์จะไวพอที่จะ ตีไอ T-Rex บ้าๆนั่น ไปครับท่านผู้ชม อืม มา งำ งำปัง การตกเหววิ่งไกลก็มาที แรปเตอร์ไปไหนหมดอ่ะ นี่ไงแรปเตอร์โอเค ผมต้องขี่แรปเตอร์มันผมไม่รอด จากไอเล็กบาบานั่น โอเคขี่ไทย โอ้โหจะขี่ยังไงเนี่ย พวกคุณ อ่ะงั้นถ้าไอไฟฟ้าผมเหลือแปดร้อยอยู่ผมจะนึก เลิกอัดคลิปแล้วกันนะท่านผู้ชม ตอนนี้มีสาระบางอย่าง ในกระบอกก็คือ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ย ได้ยินเสียงเหมือนก้อนหินแตกหรือต้นไม้แตกเนี่ย แล้วถ้าจะเล่นเกมนี้นะ แล้วก้อนหินแตกหรือต้นไม้แตกในด่านเนี่ย ให้ต้องหลบหลบให้ดี เพราะมันจะมีเป็น T-Rex โผล่มา พูดจริงนะ T-Rex มันจะโผล่มา ตอนนี้คือมันยังไม่ มันมาแล้ว โดนแดกเข้าไปทั้งตัว เหลือกี่ไทยแค่เจ็ดตัวเท่านั้น น้องเรียกว่าเดินเองครับ เสียงแปลกๆมันน่าจะมาแล้วนะ จากที่ผมได้ยินเสียงแบบนี้ ปัง เดี๋ยวคอยดูเถอะท่านผู้ชม มาแน่ นั่นไง มันมาแล้วอ้าว ยังดีผมยังหนีมันได้ ถ้าผมเห็นเออเออเอออ้าว อ้าว ไปแล้วทีเดียว โอเค งั้นก็ คงเพียงพอแล้วแหละนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และ กด อะไรนะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แชร์ไม่ต้องก็ได้ บายบาย รอให้สิบเจ็ดนาทีกัน อืม เออ ท่านผู้ชมมัน ก็ โอเค บายบาย ของจริง